สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง เบิ่งด้านล่างพี่น้อง อยู่ไส อยู่เฮือนแม่หมอพี่น้อง มาแต่เฮือนแม่หมอพี่น้อง พาแม่เฒ่าเจ้มาเบิ่งดวงให้ Fc พี่น้องเอ้ย
พี่น้องสิรอลุ้นเบิ่งดวงให้เนาะ บ่ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่งติดต่อมาทีมงานบ่าวบอยนะพี่น้องจ้า
แม่น
แค่ว่าอายุ ชื่อ อายุ วันเดือนปีเกิด แค่นั้นแหละพี่น้อง
โดย แล้วก็เงิน
เป็นเงินใส่ขันจ้ะ
แม่น แล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
แม่นจ้ะ
50 บาท 100 200 ขึ้นไปได้เบิดพี่น้อง
1,000 ก็ได้
1,000 ก็ได้ ค่าน้ำมันรถคนมา <laughs> แบบว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคนใหญ่คนน้อยคนเฒ่าคนหนุ่มมาเบิ่งได้เบิดพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวสาวมาเบิ่งก็ได้ ผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่งเทิง
เบิ่งฤกษ์เบิ่งยาม
เบิ่งฤกษ์เบิ่งยาม เบิ่งได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ การหาเงินหาคำเนาะ เจ็บโซ
เฮาไว้พูด เฮาไปส่งสการ
ยังต่อเพิ่นพี่น้อง ยังต่อคิวเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งแล้วเฮาจั่งสิเบิ่งพี่น้อง
ยับมาอยู่ในช่วง คันว่าใส่
ชื่อแนวใดก็แม่เฒ่า ชื่อแม่หมอ
เด้อ แต่ว่ามาซ่อนใส่เก้า
แม่หมอแก้วหยังเกาะ
แก้วกลางนา ชื่อช่อง
แก้ว ชื่อช่อง แก้วหยังเกาะ
แก้วกลางนา
แก้วกลางนา เออ แม่หมอแก้วกลางนาพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผัวของเพิ่นเนาะ เป็นสามีของเพิ่น
บ้านเฮาแหละ
แม่น คนบ้านเฮา อาจารย์พี่น้อง อาจารย์เขียว
เพิ่นมา
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นก็มาอยู่นำเมียเพิ่น ก็บ่ได้ไปสอนพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าโควิดเข้าโรงเรียน <laughs> โควิดกักตัวอยู่โรงเรียน
โควิดเข้าโรงเรียน ฟังเอาค่ะพี่น้อง เกิดมาเพิ่งสิเคยเห็นโควิดเข้าโรงเรียน มันบ่ได้เข้าคนบ่โควิด เข้าโรงเรียน
โควิดเต็มอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย แต่ว่า
ชวนน้องมัน แม่น้องเดือนมานำเป็นหมู่พี่น้อง เพราะว่าชวนนั่นผู้อื่นเขาเจ้าไปเวียกเบิด
แม่น
มาพ้อแม่น้องเดือนก็เลยชวนมานำ
ว่าง
ก็ย่านพลัดดาว
<laughs> ย่านผู้บ่าว <laughs> เพิ่นพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
เมือละจุ่มสี่ห้าคน
แม่น ยังอยู่สอง
ค่ำตอนนี้ค่ำ
มามื้อน่ะคนหลายหลาย มากับพ่อเฒ่านะ
สิหลายคือว่า ตอนทยอยไปทยอยมา
เออ ตอนน่ะพวมสิเมือแห่งรถวีโก้มาเท่าใดคัน จนได้ใช้อยู่ เฮาจนอายรถอีห่า <laughs> บ่ได้มีรถจักรเด้อมื้อนี้นะ มีแต่รถใหญ่ทั้งนั้น มีรถจักรเฮาผู้เดียว รถอีห้า
จบนะพี่น้องจ๋า รถอีห้า
จบ
มันอายวีโก้ค่ะพี่น้อง วีโก้ตัวสิอายมึง
เฮากะ เฮากะขี่มาบ่ สังเกตคันพี่น้อง
ตามที่เบิ่งเมฆ อันเมฆสิถามหยังก็
สังเกตคันเพิ่นเฮ็ดได้ใจ
เรื่องค้าขายภายนี่เนาะ
แม่เฒ่าเอ้ย เฮามาเบิ่งแต่กี้นะ ขึ้นเบิ่งอยู่เทิงผู้ใด
เด้อ
มันเป็นเก็บดอกไม้เลย
คือว่าซ้ำนี่บ่เป็นเด้อ
พี่น้อง ตอนนี้กำลัง เจ๊ทรายกำลังแต่งขัน
โดย
เบิ่งให้ Fc เนาะ ทางเมืองนอก
เปิดกล้องหน้าหรือเอากล้องหลังเนาะพี่เนาะ จ้า สวัสดีจ้า จ้าปี
เอาเบิ่งทางนี้ แจ้งเนาะ
เอา สิถามแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่เฒ่าคือบ่เอาขาตั้งกล้องโลด เจ้าจังบ่อยากจับ
จ้า สวัสดีจ้า มาตั้งตกอยู่ในเดือนธันวาปีขานเนาะ ขอโทษ สิได้อธิษฐานตามชื่อเด้อ ธันวาแหละเขียนลงนี่
จ้า
คือแม่หมอก็สิเว้าลาวเด้อ ฮู้จักอยู่บ่ พอแปลได้อยู่บ่
เป็นกะลาวอีสาน
โดย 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 โอเค สาเด้อเด้อ มีคันเว้าก่อน ว่าน้องสาวของเพิ่นได้มาแต่งขันห้าคารวะสมบัติสมมาแทนเพิ่น หญิงคนนี้มีนามชื่อว่าราตรี เพิ่นเกิดมื้อวันพฤหัสเดือน 12 เกิดปีขาน อายุเพิ่นตกประมาณ 47 ปี ที่เพิ่นได้เขียนมา และวันนี้เวลานี้ลูกขอพระบิดาเจ้าจงส่งพระสุริยเสียงและสายพระเนตร และรัศมีของพระองค์ลงมานำหน้าพาทางให้หัวความจ๋า ประทานความจริงและบอกความจริง ขอให้แจ้งคือดาว ขอให้ขาวคือเดือน บ่ให้ปิดให้บัง ดวงชะตาหญิงคนนี้อยู่ขั้นตอนใด สำหรับในเวลานี้ เวลานี้ ลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำหน้าพาทาง ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเทพเทวดาทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ลูกเว้าออกไป สิ่งที่ลูกจาออกไป ให้เป็นความเว้าที่ได้มาจากเทพเทวดา นบใส่เกล้าเท้าใส่หัวคุณของเทพเทวดา ขอทูลขอทุกสิ่งนี้มาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเทอญ สำหรับหน้าเนาะ ตามที่ข้าน้อยอธิษฐานเบิ่งเด้อ นาราตรีเด้อ เจ้านี่อยากมีแนวสับสนเด้อในครอบครัวตอนนี้เด้อ แต่ยังออกลูก
ยังออกลูกหล่ะ ยังออก
โอ้ย ผู้สอนน่ะเนาะ
ยังออก มันนอนปังงางออก
ตัดเลย ตัดให้เพิ่น เอาเริ่มแรกข้าน้อยถาม นาตีสิถามแนวใดเนาะ
พี่สิถามหยังพี่
โดย เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ จ้า ตอนนี้เนาะ ดวงชะตาระหว่างร่างกายหรือว่าสุขภาพของหน้าเนาะ บ่อยากค่อยปานดีปานใดเด้อ ดวงชะตาตัดไพ่ถืก 10 ทิศเด้อ ดวงชะตาเจ้านี่เขาว่าใส่ไพ่หนึ่ง มีพยาธิเบียดเบียนในร่างกายเด้อ ตนมีแต่เพิ่งของตนเด้อนาเด้อ สำหรับราศีเจ้าเด้อ เคยผ่านทุกข์ผ่านยากเด้อ ไพ่นี่เด้อ แต่ยังดีเจ้าเป็นคนมีบุญเด้อ ชะตาราศีไพ่ ชะตาราศีเขาน้อยว่าผิดพี่น้องเอ้ย ไพ่งามเด้อ เจ้าบ่อุกบ่อ่างเด้อ ดวงชะตาเจ้าคันว่าใส่เพิ่นมีคนฮักหลายเด้อในไพ่นี่เด้อ เจ้าเป็นคนลักษณะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่เด้อในไพ่นี่ เอ้า นาตีสิถามแนวใดเนาะ
ถามกิจการที่เฮ็ดอยู่ ณ ตอนนี้เป็นจั่งใด การเงิน
เจ้า เจ้า เดี๋ยวมาใส่การงานการเงินเนาะ
จ้ะ
อยากฮู้คิ้วบ่คิ้ว สังเกตคันพี่น้อง
เออ หาต้องถามเด้อ
บ่ค่อยเข้าใจค่ะ
ถามแล้วเพิ่นก็สิเบิ่งให้ แล้วก็ออก
คิ้วจนบ่ว่างพุ้นแหละพี่น้อง แต่ละมื้อ
ยังเพิ่นก็เบิ่งให้ได้
โดยย้อนมาใส่การงานของนาราตรีเด้อ การงานของนาราตรีอยากสับสนเด้อ เดี๋ยวช่วงนี้คือว่าต้องพิถีพิถันนิดนึงเด้อ จังสิรอดเด้อ ปีนี้เป็นปีอยากซวยแน่เด้อนาเด้อ เจ้าตกปี 47 เด้อ ปีนี้ปีคันว่าใส่ไพ่หนึ่งเจ้าถืกปีซนแน่เด้อ ปีข้อขาด คันเทียบใส่ลาวเขาว่าเอิ้นว่าปีข้อขาดเด้อ การงานการเงินได้อยู่แต่บ่สมมักเด้อ ดวงชะตา 4 7 11 ออกพรรษาไปดีขึ้น ดวงเจ้าบ่อุกอ่างเด้อนี่ ดวงการงานเจ้านี่
ออกพรรษา
จ้า ออกพรรษาจ้า ไพ่เจ้างามอยู่ คันว่าออกพรรษาไปนี่สิเดิน คือว่าการงานสิราบรื่น ความหมายน่ะ เด้อ แต่ช่วงนี้ข้าน้อยอยากย้อนมาใส่ให้เจ้าหนักแน่นเท่านั้น เพราะว่าอายุเจ้านี่ 47 นี่เดือน 12 นี่เจ้าก้าวเข้า 48 บ่น่า
ค่ะ
เออ โอเค 48 ที่เจ้าสิได้รับทรัพย์ใหญ่ ย้อนไพ่กลับคืนมาหาข้าน้อยสิเว้าให้ฟัง 88 ไพ่ขึ้นมือ 98 โอ้ย งามเด้อ 12 กองข้าวใหม่ดวงชะตา คันว่าปีใหม่เจ้าสิได้มีโชค
สาธุมาสิ
แต่ว่าเฮาตามที่แม่หมอเบิ่งให้เจ้านี่ เจ้านี่กลายเป็นหญิงนะ เออ แต่ใจเจ้าเป็นผู้ชาย เด้อ ความคิด ความฉลาด น่ามีเบิดในตนโตน่ะ อ้าว ถามกันหน่อยแนวใดเนาะบัดนี้
ถามเกี่ยวกับลูกค่ะ
อ๋อ ลูกมีจักคนเนาะ
ลูกสองคนค่ะ ลูกชายสองคน
ลูกชายสองคน ข้าน้อยขออนุญาตถามว่าลูกชายสองคนเกิดวันหยังเนาะ พุธหรือพฤหัสเนาะ
เกิดวันพฤหัสกับวันศุกร์ค่ะ
จ้า คนแรกนี่เกิดวันหยัง
วันพฤหัสค่ะ
จ้า จ้า จ้า
น้องแบงค์วันพฤหัส
น้องแบงค์วันพฤหัสเนาะ อายุจักปีเนาะน้องแบงค์นี่
อายุ 27 ปีค่ะ
27 เนาะ ดวงชะตานี่ผู้นี้ตรงกับวันเกิดแม่เนาะ
ถ้าใครอยากดูดวงติดต่อ
วันเกิด เกี่ยวกับวันเกิดแม่
ดูดวงออนไลน์
มาย้อนใส่ลูกชายกกของน้านี่อยากเป็นคนใจฮ้อนเด้อน้าเด้อ
ค่ะ
เด้อ อยากเป็นคนใจฮ้อน หนูแบงค์บ่
ค่ะ
โดย แต่ว่าความรับผิดชอบมีอยู่เด้อ ความรับผิดชอบมีอยู่ในร่างกายของเพิ่นนี่
ค่ะ
36 ตก 9 แต่อยากใจดำเด้อ
ถืกอยู่พี่ ถืกอยู่
ใจดำ
จ้า ใจดำ เออ เพราะว่าลูกชายน้านี่ คันมาเทียบแล้วบ่มักจู้จี้จุกจิก เว้าแล้วแล้วให้แล้วเด้อน้าเด้อ
แม่น
จ้า เรื่องได้เพิ่งบ่หั่น ได้เพิ่งแต่มักย่องเด้อน้าเด้อ เพิ่นนี่มักย่องได้ น้องแบงค์นี่มักย่องเด้อ น้าต้องเว้าดีนำเพิ่น เว้าดีเว้าอ้อยเอา ลูกชายผู้นี้จังสิได้กินแฮง กินเหื่อกินแฮงเด้อ มาย้อนใส่ขะน้อยขอถามคืน น้องผู้สุดท้ายนี่ชื่อแนวใดเนาะ
สเตฟานค่ะ
โดยเกิดวันพุธหวะ
เกิดวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์เนาะ ย้อนมาใส่จักปีเนาะนี่
12 ปี
จ้า 12 ปีเนาะ
เดือนสิงหาค่ะ
จ้า จ้า ตามที่ขะน้อยเบิ่งเนาะ เดือนสิงหาหวะ
เมษา
เมษาบ่
ค่ะ
เมษา
เมษา ตามที่เบิ่งเนาะ ดวงชะตาของน้องผู้นี้ เพิ่นนี่คำว่าใส่กายเป็นชายแต่ใจเป็นผู้หญิงเด้อน้าเด้อ เออ และมานี่นะนี่นะ ตามที่เบิ่งเพิ่นนี่ วันศุกร์เนาะ เพิ่นเกิดเนาะ
ค่ะ
ดวงชะตาเพิ่นนี่ค่ะ เว้าใส่ไผหนึ่งเป็นคนที่ต้องการความฮักสุดๆ เออ พ่อและแม่ต้องเทคแคร์เด้อ พ่อและแม่เอ้ยน้องต้องเทคแคร์เพิ่น ต้องให้ความฮักกับเพิ่นหลายๆ เพราะว่าคนคนนี้ต้องการความฮัก
ตอนดูดวงพี่จะให้
หากเว้าเรื่องว่าหน้าที่การงานเพิ่นนี่ เขาเว้าใส่ไผหนึ่งนี่ คนคนนี้เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เด้อน้าเด้อ เป็นคนพิถีพิถัน ฮักษาร่างกายตัวเอง เป็นคนลักษณะเจ้าชู้
โอ้ ตรงข้ามกับอ้าย
สิได้กิน
จ้า ตรงข้ามเด้อ ตรงข้ามกับอ้ายเด้อ อ้ายนี่ฮ้อนฮน อ้ายนี่ฮ้อนฮนทุกแบบอ้ายนะ
สิได้กินน้ำ
อ้ายเพิ่นเป็นที่กลับกับเพื่อนเด้ วันเกิดกับเพื่อนนะ
โดย
อ้ายเพิ่นสิเป็นคนที่แบบของน้องเลยเด้
กายเป็นชายใจเป็นผู้หญิงบ่ ອ້າວ ຖາມແນວໃດເນາະ?
ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຕົງທີ່ວ່ານ້າລາຕີເວົ້າວ່ານ້າບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ດີມີແຮງນະ ຄັນມາທຽບລາວເຮົານະ ເຂົາເອີ້ນວ່າເປັນເຄາະນະເອີຍ เขาเรียกว่า คนไทยเขาเรียกว่าเคราะห์ เคราะห์ จะบอก
มีเคราะห์
มีเคราะห์ จ้า ໂດຍ ແຕ່ວ່າລາວເຮົານີ້ເພິ່ນເວົ້າໃສ່ແຜ່ນໜຶ່ງ ຢາກໃຫ້ແຕ່ງແກ້ ແຕ່ງແກ້ເສຍ ເສຍລະເສຍ ເຂົາເວົ້າ ເຮົາກໍເວົ້າບໍ່ເປັນ ໄທເວົ້າຈັກເວົ້າແນວໃດເນາະ. ລາວເຮົາເອີ້ນວ່າເຄາະ ແຕ່ໄທເຂົາຈະເອີ້ນວ່າເຄາະເນາະ. ແລະປີນີ້ເປັນປີທີ່ພະຍາດບຽດບຽນນ້າ ໄພ້ເຈົ້າໂຕະ ອະໄລ ຂະໜາດວ່າຜິດອາຍຸນ້ານະຕົກ 47 ນາມເລກ 7 ມັນເປັນນາມຄໍຂາດ ຄວາມໝາຍນະ. ຄັນມາທຽບນຳເດີ ຄັນຫາກວ່ານ້ານະເບິດທາງອອກ ເບິດປັນຍາ ບໍ່ຂໍອະນຸຍາດເດີ ເບິດທາງແກ້ແຫຼະ ຂ້ານ້ອຍຈັ່ງຊິເວົ້າຄືນໃຫ້ເດີ. ພໍເຮົາມາເບິ່ງແລ້ວ ພະຍາດກໍບຽດບຽນນ້າ ຢາຍົມກິນໄປຕະຫຼອດຊີວິດ ຄັນນ້າບໍ່ຕັດກຳຕັດເວນໄປນຳສ່ວນໃດສ່ວນໜຶ່ງເດີ.
ຕັດເຮັດແນວໃດແມ່?
ການຕັດກຳເວນກໍບໍ່ຍາກດອກ ມັນຕັດໄດ້ວັນຄານກຳເວນ. ມັນງ່າຍໆຢູ່ດອກ.
ເຂົາເຈົ້າຢູ່ເມືອງນອກນີ້ມັນຊິເຮັດຍາກ ເພິ່ນຢູ່ເມືອງນອກ.
ເມືອງນອກມັນຊິຍາກເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າຢູ່ໃນທິດທາງໃດຊິເຮັດແນວໃດ.
ແມ່ນ. ไปใส่บาตรทำบุญอยู่วัด
ຈ້າ.
ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍໄດ້ແຕ່ຈັ່ງຊີ້.
ໂດຍ.
ກໍກັບໄທກໍ 2 ປີແລ້ວອະຄ່ະ.
ນ້າຢູ່ເມກາຫວາ?
ແບບວ່າກໍຊິ ມັນວັນສິນວັນພະ ເພາະວ່າລາວກໍເຄີຍເອົາຝາກເງິນມາທຳບຸນ ແລ້ວວັນສິນວັນພະໃຫ້ລາວຢາດນ້ຳເອົາຫັ້ນນະ ໄດ້ບໍ່?
ແນວນີ້ເດີນ້າເດີ ເຮົາຊິແນະນຳເດີ ຄັນນ້າຢາກຕັດໂຕນີ້ນະ ນ້າມີໂອກາດຕັດໄດ້ ເພາະເຮົາຂະນ້ອຍຕັດມາໃຫ້ຢູ່ການາດາ ຂະນ້ອຍກໍຕັດມາແລ້ວ ສິງກະໂປຂະນ້ອຍກໍຕັດມາແລ້ວ ອາເມລິກາຂະນ້ອຍກໍຕັດມາແລ້ວ ຫຼາຍຄົນທີ່ຂະນ້ອຍເຮັດໃຫ້ໄປແລ້ວໄດ້ດີຂຶ້ນ ສຳລັບຄວາມເຈັບຄວາມໂຊ ຫຼືວ່າຄວາມບໍ່ຢູ່ດີມີແຮງໃນຮ່າງກາຍເດີ. ແລະນ້າຊິບອກຜ່ານທາງນ້ອງສາວນ້າ ຜູ້ທີ່ເພິ່ນມາຖ່າຍໃຫ້ນີ້ກໍໄດ້ ນ້າຊິໃຊ້ເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້ ມາເຮັດໃຫ້ນະໄດ້.
ອໍ ເຮັດ ແມ່ນບໍ່ຄ່ະ ເຮັດນ້ອງແอบໄປເຮັດໃຫ້
ໄດ້
ໄປເຮັດໃຫ້
ຈ້າ. ແລະເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາວັນເດືອນປີເກີດນ້າ ບ້ານເລກທີ່ທີ່ນ້າຢູ່ປະເທດນັ້ນນະ ຢູ່ໃນຊອຍໃດ ຈັງຫວັດຫຍັງ ຄັນມາທຽບໃສ່ເດີ. ເພາະວ່າຄືລາສາວນີ້ ລາວຜູ້ລາວມາຖ່າຍສົ່ງຄລິບໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ລາວມີສິດເຮັດໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ ເພາະວ່າລາວກັບເຈົ້ານີ້ ຄັນເວົ້າໃສ່ເພິ່ນໜຶ່ງພົວພັນປຽບສະເໝືອນເອື້ອຍນ້ອງແລ້ວ.
ค่ะ ค่ะ โอ้ เฮ็ดแทนกันได้เนาะ
ໄດ້ ຂະນ້ອຍເຮັດມາຕະຫຼອດ.
ຈ້າ ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ກໍຈະໄດ້ອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໄດ້ລາຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ໃຜທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນ້ອງເດືອນແດ່ເດີ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ກາບສະບາຍດີ.